คุณที่ เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่สัญญาณนะคะ ติดติดดับดับๆนะ จะรอดไหมเนี่ยนะคะ เปิดกล้องมาก็สัญญาณต่อทั้งสองครั้งเลยนะคะ แต่ว่าสัญญาณรักชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ สาม วิธีดึงดูดชีวิตที่ใช่กันค่ะ แล้วก็มาส่งต่อพลังที่ยอดเยี่ยมนะกับคอนเทนต์นะคะ ต้อนรับวันใหม่นะคะ เดือนใหม่นะคะ วันแรกของเดือนกันยายนค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์ที่เริ่มต้นใหม่นะของวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ เรียกว่าเป็นเดือนเกิดของอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะ ทั้งชาวราศีกันราศีสิงห์เนาะ ถ้าใครเกิดช่วงแบบต้นต้นเดือนเนี่ยนะคะ จะเป็นลัคนาราศีสิงห์นะ ถ้าใครเกิดสักหลังๆกลางๆเดือนไปเนี่ยจะเป็นลัคนาราศีกันนะ อาจารย์เปิ้ลก็มาตกราศีสิงห์พอดีนะคะ ก็รู้สึกว่าส่งต่อพลังความสดชื่นแจ่มใสพลังความไม่ย่อท้อนะคะ ไม่ว่าอะไรที่อยู่ต่อหน้า มันอาจจะยังเป็นอะไรที่สมหวังดังใจหรือยังไม่
บวกลบของทุกวันนะคะ
สมหวังดังใจนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่
แล้วก็มีความสุขกันมากๆ ใช้ชีวิตให้เติมเต็มเนาะ ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบขาดทุนนะคะ ทำทุกวันให้มีคุณค่า ทำทุกวันให้เป็นวันที่มีความสุข ทำทุกวันให้เป็นวันที่สดชื่นแจ่มใส แล้วก็มีพลังค่ะนะคะ แล้วก็อะไรที่เข้ามากระทบเนาะ ก็ให้คิดว่าเป็นบทเรียน เป็นบททดสอบนะ เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือว่าพัฒนาตัวเองได้ไม่ท้อแท้จนมากเกินไปนะคะ เข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บางคนนะจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง บางคนจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำอย่างนี้ ฉันต้องได้แบบเดิมนะ จริงๆ ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะ เราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ให้เป็นในแบบที่เราต้องการ เป็นในแบบที่ใช่สำหรับตัวเรานะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ ใครเข้ามาแล้ววันนี้นะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่เราแชร์และแบ่งกัน แบ่งปันให้กันตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นไลฟ์แบบกระชับกระชับเนาะ แต่ว่าใช้งานได้จริงนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์เปิ้ลรู้สึกว่ามันจะเสี่ยงกับสัญญาณไม่มีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขาดขาดติดๆเนาะ อ่ะสามวิธีดึงชีวิตที่ใช่ค่ะ หนึ่ง ปล่อยวางความคิดลบทันที สอง ขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต สาม เติมเต็มความสุขในทุกวินาทีนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมาก ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันแบ่งปันนะคะ พลังความรัก พลังความสุขตรงนี้นะคะ ที่เรามีให้แก่กันและกันค่ะ รักตัวเอง ทำเพื่อตัวเองนะคะ อ่า แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราคิดพูดทำแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็เข้ามาในชีวิตค่ะ แล้วก็ให้สังเกตตัวเองนะคะ ว่าเราส่วนใหญ่ชอบพูดลบไหม ชอบคิดลบไหมอะไรแบบนี้ ให้คิดถึงความสำเร็จ ให้คิดถึงสิ่งที่ต้องการ ก็พูดได้แต่พอประมาณ แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเสิร์ฟนะคะ จะดื่มด่ำกับคำคิดลบตลอดเวลาเนาะ อย่างนั้นเราชีวิตเราจะไม่ก้าวหน้า ชีวิตเราจะไม่พัฒนานะคะ แล้วก็เรื่องราวของเราวันนี้เนาะ ก็จะเชื่อมโยงนะคะ กับการที่เราเนี่ยจะต้องคัดสรรชีวิตที่ยอดเยี่ยมในแบบของเรา ในแบบที่เราต้องการเนาะ อย่างอาจารย์เปิ้ลวันนี้ก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการพูดเนาะ เรื่องของการ การเข้มงวดกับการพูดเช่นการนินทาหรือว่าข่าวลือนะคะมันอาจารย์มันเขียนคอนเทนต์ไว้ให้เนาะว่าบางครั้งการนินทาข่าวลือหรือว่าการพูดข้อความที่เป็นเท็จไม่ว่าเราจะเป็นคนทำหรือคนอื่นทำกับเราเนี่ยมันจะส่งผลร้ายมหาศาลแล้วก็เขียนวิธี how to ใช้ชีวิตไงให้มีความสุขใช้ชีวิตยังไงให้มันมีแต่ความสุขความสำเร็จนะแล้วก็แอบโปรยนิดนึงว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเช่นเริ่มต้นจากการหามุมมองที่ดีให้กับตัวเองเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือดีอย่างเช่นหนังสือพลังคำพูดของอาจารย์เปิ้ลนั่นเองนะคะสามร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วทักมาที่ inbox fanpage Facebook นะคะก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะคะไม่ซ้ำซากจางเจเพราะว่ามันจะมีทั้งหมดการเงินการงานความรักสุขภาพเรียกว่ารับไปเล่มเดียวเนี่ยต้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะอ่าซื้อไปแล้วเล่มหนึ่งนะแถมความรู้สึกดีๆไปด้วยนะแล้วก็ใครที่ซื้ออย่าซื้อแค่เล่มเดียวนะคะซื้อสักสองสามเล่มนะเอาไปแจกคนที่คุณรักนะคะเอาไปแจกคนที่รักคุณเนาะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นที่จะดึงดูดชีวิตที่ใช่กันนะคะกับข้อที่หนึ่งค่ะคือเปลี่ยนแปลงความคิดลบทันทีเนาะในความคิดลบเนี่ยก็คือเราแบบโอ้ทำไงเรายังไม่ได้เรายังไม่มีมีอะไรที่มันขัดใจเราคนนั้นไม่ทำตามที่เราต้องการไม่เป็นไปตามแผนเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราชวนหงุดหงิดชวนคิดลบเนาะเราก็ต้องรู้ว่าเข้าใจเรื่องของคนก่อนเข้าใจบริบทก่อนแล้วก็อย่าทุกข์จนมากเกินไปทุกข์จนไม่เป็นตาทำอะไรเลยทุกข์จนไม่ได้งานได้การเลยอะไรต้องทำก็คือต้องทำต่อไปนะคะแล้วก็ให้ผลลัพธ์นั้นมันตอบโจทย์ตอบแทนตัวเองถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะต่อมาข้อที่สองค่ะ นอกจากเราปล่อยวางความคิดลบทันทีแล้วเนี่ยขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาชีวิตก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันเวลาที่เรารู้สึกขอบคุณเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยสบายใจขึ้นขอบคุณนะขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันมาตลอดขอบคุณที่เงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่ทุกอย่างผ่านสบายขอบคุณที่เหตุการณ์ต่างๆชีวิตเราเนี่ยมันค่อนข้างคลี่คลายไปทิศทางที่ดีการขอบคุณของเรานั้นจะทำให้เราเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะคะนั่นคือเป็นผลอะไรที่เรามีความสุขสนุกสนานนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะคะไม่เครียดมากเกินไปกับเหตุการณ์บางอย่างเนาะถือว่าบางคนอาจจะเห็นว่าคนบางคนเราไม่สามารถจะทำดีด้วยได้เลยนะเพราะเขาทำตัวไม่ดีกับเราแต่คนบางคนเราสามารถจะทำดีด้วยได้นะคะทำสิ่งที่ดีด้วยได้เราก็ทำได้ต่อไปแต่บางคนแบบฝืนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในเกมการเมืองนะนั่นก็คือบางทีเราก็ต้องยังต้องคุยกับคนคนนั้นอยู่เนาะบางคนอาจจะหาว่าเราเนี่ยปากหวานก้นเปรี้ยวแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเรากำลังโชว์วิสัยทัศน์เรากำลังโชว์ทัศนคติว่าเนี่ยเวลาที่เราพูดได้แม้กระทั่งคนที่เขาเกลียดเราหรือเราเกลียดเขาเนี่ยมันแปลว่าเราแสดงถึงวุฒิภาวะที่เรายังมีความสามารถในการสื่อสารกับสิ่งต่างๆได้โดยไม่มีอคตินั่นเองเอาผลลัพธ์ค่ะเอาผลลัพธ์อย่าไปเอาสะใจอย่าไปเอาแก้แค้นอย่าไปเอาแบบนั่งตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาว่ากันเนาะมันจะไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นการขอบคุณทุกสิ่งในชีวิตจะช่วยลดแล้วก็บรรเทาความขุ่นมัวที่เกิดขึ้นในใจเราค่ะเช่นขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันเป็นที่รักของทุกคนขอบคุณนะทุกอย่างผ่านสบายง่ายดาย ราบรื่นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ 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 ขอบคุณได้แม้กระทั่งสิ่งที่มีชีวิต แล้วก็ขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตนะคะ ขอบคุณหมา ขอบคุณแมว ขอบคุณผู้คน ขอบคุณมิตรและศัตรู ขอบคุณการเงิน ขอบคุณสถานการณ์ ขอบคุณเหตุที่ยังไม่ได้ และขอบคุณเชื่อว่าได้แล้วเนี่ย สังเกตเห็นไหมคะว่าพลังแห่งการขอบคุณเนี่ย มันจะแสดงออกถึงความเมตตา ความซาบซึ้งใจ ความรู้สึกเป็นมิตรค่ะ พอความรู้สึกเมตตาซาบซึ้งใจหรือว่าเป็นมิตรเนี่ยเกิดขึ้นนะ มันก็ไปปรับอารมณ์ภายในเรา แล้วในขณะที่เรารู้สึกขอบคุณ สังเกตไหมคะ คนที่จะพูดขอบคุณได้คืออะไร คือ คือคนที่ได้สิ่งนั้นมาเรียบร้อยแล้ว ถึงจะสามารถขอบคุณได้ใช่ไหม ถ้ายังไม่ได้สิ่งนั้นเรายังขอบคุณไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขอบคุณได้ แม้กระทั่งเรื่องที่ยังไม่มานะ อ่ะ คราวนี้เรามาพูดพร้อมกัน มาเขียนพร้อมกันนะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว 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 ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งในชีวิตฉันเข้ามาง่ายดาย รวดเร็ว และฟรี ทุกสิ่งในชีวิตฉันเข้ามาง่ายดาย รวดเร็ว และฟรี ทุกสิ่งในชีวิตฉันง่ายดาย รวดเร็ว แล้วก็ฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศชีวิตเราก็จะเปลี่ยนเมื่อเราเปลี่ยนจากความขุ่นมัว เป็นความรู้สึกที่ขอบคุณนั่นเอง การขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของชีวิต เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านของจิตใจ เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยใจเย็นขึ้นผ่อนคลายขึ้น ลดความวิตกกังวล ลดความลังเลสงสัย เช่น ถ้าเรากำลังลังเลสงสัยในเป้าหมายบางอย่างว่าจะได้เงินไหม จะทำได้ไหม จะสำเร็จหรือเปล่า ก็มันก็มีความเครียดตรงนั้นแหละนะคะ แต่วางลงก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่าขอบคุณ เชื่อว่าได้สิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังเครียดหรือว่าอึมครึมอยู่ กับในระหว่างที่เรารู้สึกกำลังโฟหรือสบายใจอยู่นะคะ จิตใต้สำนึกจะมารับรู้ในสิ่งที่ชัดกว่ากัน เพราะฉะนั้นในจิตของเรานั้นเหมือนเป็นเกมชักเกยอร์ค่ะ เกมเกมชักเกยอร์ที่ว่าคือฝั่งหนึ่งมันดึงไปทางการคิดลบ ฝั่งหนึ่งดึงไปทางการคิดบวก ถ้าฝั่งไหนแรงเยอะกว่าฝั่งนั้นก็จะชนะ เพราะฉะนั้นต้องเติมพลังบวกให้กับตัวเรานะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการใส่พลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการใช้พลังขอบคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ เติมเต็มความสุขในทุกวินาทีค่ะ คนเราไม่รู้ว่าจะตายวันนี้พรุ่งนี้ รู้แต่ว่าทำทุกวินาทีให้มีความสุข ทำทุกวินาทีให้สดชื่นแจ่มใสมีพลัง เพราะว่าถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเราคะ ในโลกใบนี้คนเราเจอคนใจร้าย เราเจอสถานการณ์บางอย่างที่มันใจร้าย เราเจอคนที่ไม่เมตตาเราเลย เราเจอคนที่ไม่ให้เราเลยอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราจะบอกว่าโอ๊ยโชคชะตาเราแย่จังเลย ก็ไม่ใช่ที่นะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเอง เมื่อนั้นโลกทั้งใบจะรักคุณค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกกับตัวเองอย่างชัดเจนว่าฉันจะเอาสิ่งนี้ ฉันจะสำเร็จสิ่งนี้ ฉันทำสิ่งนี้ได้ คุณก็แค่บ่ายหน้าไปข้างหน้า move on ไปด้านหน้า คิดอย่างทรงพลัง พูดอย่างทรงพลัง และลงมือทำอย่างทรงพลัง ทุกอย่างก็จะเป็นในแบบที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการแบ่งปันค่ะ ขอบคุณงานพลังงานความรัก ขอบคุณทุกพลังงานความสุขนะคะ ที่ส่งต่อให้กัน สวัสดีพี่สุธีสุธีราค่ะ สวัสดีค่ะนะ เช้านี้อาจารย์เปิ้ลก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคนที่เข้ามาในไลฟ์นะคะที่ท่านหน้าจอนี่คืออาจารย์เปิ้ลจะไม่เห็นเลยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขจึงเป็นกลยุทธ์ของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีความทุกข์เป็นของประจำตัวมีความทุกข์มีความระทมใจมีเรื่องที่กังวลเป็นของประจำตัวแต่เราอย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมันกัดกินจนตัวเราไม่มีความสุขจนตัวเราขาดความสุขนะคะเพราะความสุขเนี่ยคือหน้าที่ของเรานะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเติมเต็มชีวิตที่ดีชีวิตที่มีความสุขกันเนี่ยผ่านกลไกทางความคิดค่ะนั่นคือการคิดการพูดการทำถึงสิ่งที่ต้องการเท่านั้นการคิดการพูดการทำเฉพาะสิ่งที่ปรารถนาเท่านั้นเมื่อเราคิดพูดทำถึงสิ่งที่เราอยากถึงสิ่งที่เราปรารถนามันจะก่อร่างสร้างตัวค่ะเป็นภาพความสำเร็จเป็น inner เป็นอารมณ์นะคะเป็นภาพที่มันชัดเจนอาจารย์เปิ้ลดีใจมากเช้านี้นะคะที่เราได้ไปต่อเนาะเอ่อสิ่งหนึ่งนะที่เราจะต้องขอบคุณเนาะหลังจากตื่นนอนขึ้นมาคือขอบคุณตัวเองขอบคุณชีวิตขอบคุณที่ได้ไปต่อพอใจกับสิ่งที่มีถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีน้อยไปหรือมากไปแต่ถ้าเราไม่รู้สึกพอใจมันจะการเป็นการบีบรัดนะกดดันแต่พอเรารู้สึกพอใจความพอดีจึงเกิดขึ้นมีคำสอนหนึ่งนะคะของหลวงปู่ชาบอกว่าทุกอย่างในโลกเราเป็นสิ่งที่พอพอเพียงพอดีนะทุกอย่างพอดีหมดเลยที่มันไม่พอดีเพราะว่าวิธีการของเราเองอ่ะพอดีนะเรียบร้อยแล้วนะอ่ะตอนนี้ให้กำลังใจตัวเองนะบอกกับตัวเองเสมอนะคะว่าเราทำได้บอกกับตัวเองเสมอค่ะว่าไม่ว่าใครจะมาจัดมาตัดสินเรานะคะหรือว่ามีความคิดความเห็นกับเรายังไงสุดท้ายแล้วเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองสุดท้ายแล้วนะคะข้าวมื้อถัดไปเราต้องหากินเองเสื้อผ้าหน้าผมการแสดงออกการใช้ชีวิตเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองหมดเลยถึงแม้คุณบอกว่าคุณจะถูกกดดันกดขี่จากใครก็ตามแต่ไม่มีใครสามารถขังใจเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งใจที่คิดบวกใจที่คิดเป็นกุศลใจที่คิดดีนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของเรานะคะในเรื่องของอ่าสามวิธีดึงชีวิตที่ใช่หนึ่งค่ะปล่อยวางความคิดลบได้ทันทีนะคะสลับนิดนึงสองขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตค่ะสามเติมเต็มความสุขในทุกวินาทีใครทำได้สามข้อเขียนว่าสามผ่านค่ะเก่งมากดีมากค่ะ อ่าเก่งมากดีมากนะคะแล้ววันนี้เป็นวันโชคดีนะคะเป็นวันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะอย่าลืมใช้บุญดันบุญใช้เงินดันเงินนะคะกับบัญชีบุญของเรา แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาวิเศษภากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีความสุขนะทุกคนเขียนค่ะขอบคุณนะได้รับรางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับรางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับสิบสองล้านบาทเรียบร้อยแล้วเขียนปริมาณเงินที่คุณชอบค่ะและคุณยิ่งเขียนนะคะปริมาณเงินที่คุณชอบนะคะก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยได้สิ่งนั้นง่ายดายยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะเราโฟกัสจูนขึ้นพลังจิตพลังใจกับเป้าหมายของเรานั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะเพราะเราทุกคนจะต้องเรียนค่ะสิบเจ็ดวัน Activate พลังจิตเงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะการศึกษาแพงมากความไม่รู้แพงกว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สพิเศษของคนพิเศษที่เชื่อว่ามีจิตศักดิ์สิทธิ์นะคะ หนึ่ง พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้บุญด้วยได้คอร์สด้วยอาจารย์เปิ้ลอนุโมทนากับทุกปัจจัยอนุโมทนาบุญกับทุกคนที่เข้าคอร์สของอาจารย์เปิ้ลนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่สนบอันนี้ทำงานอยู่หรือว่าวันพักหรือกำลังจะไปทำงานคะอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหายดีแข็งแรงแล้วใช่ไหมอ่านะคะอาจารย์เปิ้ลก็กระชับกระชับนิดนึงนะพี่สนบรู้ไหมเนี่ยเกือบไปไม่รอดแล้วเพราะว่าที่นี่อากาศมันครึ้มๆมากนะแล้วก็คลื่นสัญญาณเหมือนไม่ค่อยดีค่ะแต่สัญญาณรักสัญญาณความทุ่มเทของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะใครที่มาไม่ทันก็ฟังย้อนหลังนะคะน่าจะเป็นแค่แบบสั้นๆนะเพราะว่าเอามาทักทายกันให้หายคิดถึงนะคะแล้วก็ <laughs> วันพรุ่งนี้น่าจะฟ้าเปิดมากกว่านี้นะใครชอบติดตามไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลชอบไลฟ์อาจารย์เปิ้ลที่มันมีชีวิตชีวาแล้วก็เป็นการที่ให้น้ำใจกันจริงๆนะเขียนว่ารอตอนต่อไปค่ะส่วนใครที่อยากจะให้อ่าหายแล้วค่ะโอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะต่อไปนี้มีแต่เรื่องโชคดีนะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้และทุกๆวันต่อจากนี้เตรียมตัวรับโชคใหญ่เตรียมตัวรับโชคดีได้เลยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมงานกฐินวัดบึงแสนสุขนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ถึงนี้และร่วมเป็นเจ้าภาพลงทานหอยทอดด้วยค่ะบัญชีนี้ค่ะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะนอกจากนั้นอาจารย์เปิ้ลยังรับบริจาคนะคะถ้วยจานช้อนกระดาษกระทงช้อนตะเกียบนะคะสามารถส่งมาได้เลยที่ออฟฟิศของอาจารย์เปิ้ลนะคะบริษัทบ้านสายสวรรค์นะสองแปดหนึ่งหมู่แปดตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมารหัส สามหมื่น นะคะก็สามารถส่งมาได้ที่บ้านได้เลยนะคะแล้วก็ของแห้งใครอยากจะส่งน้ำมันนะคะสำหรับการทำหอยทอดนะคะน่าจะใช้อยู่ประมาณที่สามสิบห้าลิตรถึงสี่สิบลิตรนะคะส่งมาเป็นขวดๆส่งมาที่บ้านได้เลยนะคะเช่นเดียวกันนะที่ออฟฟิศได้เลยอ่าใครอยากจะบริจาคแป้งแป้งใช้อยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลนะคะกิโลละประมาณห้าสิบบาทนะคะก็สามารถส่งแป้งหอยทอดมาได้เลยหรือจะร่วมทำบุญเป็นปัจจัยเป็นเงินก็ได้เช่นเดียวกันได้หมดเลยค่ะทั้งทั้งรับบริจาคข้าวของนะคะทั้งทำเป็นทรัพย์ทางปัจจัยทั้งเป็นแรงด้วยนะจองตัวเลยค่ะวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้เชิญมาร่วมกันทำบุญกฐินวัดบึงแสนสุขนครราชสีมานะคะก็เชิญเข้าคอร์สสิบเจ็ดวันพลังจิตเงินเชิญเข้าคอร์สสามสิบศาสตร์ดึงดูดการเงินนะคะเชิญบูชาตะกรุดรกช้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะโชคใหญ่ถึงบ้านคุณเนาะแล้วก็หนังสือดีมีประโยชน์สามร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วเนาะนอกจากนั้นเช้านี้อาจารย์เปิ้ลยังมีคอนเทนต์ความรักด้วยนะ เป็นข้อความเรื่องของรักไปเท่าไหร่ก็คือแบบไม่เคยได้คืนอะไรประมาณนี้ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณอยากรู้จิตวิทยารักก็เชิญเข้าคอร์สความรักค่ะสิบเจ็ดวิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านค่ะมีแต่สิ่งที่ดีที่ให้กันและกันนะคะยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอาจารย์ก็ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วแหละก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันประมาณนึงเนาะ ถึงแม้ว่าจะหายแล้วก็ห้ามประมาทนะคะพี่เสนพรักษาสุขภาพด้วยนะคะอย่าไปตากแดดมากเกินไปอย่าอยู่ในอากาศหนาวมากเกินไปนะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเห็นข้าวเป็นจานๆแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยววิตามินไม่พอนะคะก็ซื้อผักซื้อผลไม้มากินแก้มมั่งนะคะกินให้มันให้มันได้วิตามินอะนะคะตามเนี้ยนิดนึงด้วยนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะใครที่อยู่ตรงนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนเขียนค่ะฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาส่งความรักความปรารถนาดีกันแบบสั้นๆค่ะเพราะว่าเนื่องจากสัญญาณ แบบมืดๆมัวๆเนาะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า Live ไม่ได้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะอย่าคิดว่ามาเอาพลังงานกับอาจารย์เปิ้ลหรือว่ามาเป็นกำลังใจให้อาจารย์เปิ้ลอย่างเดียวนะต้องคิดว่าผู้ฟังตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำคอนเทนต์ด้วยไม่มีอะไรล่ะค่ะที่จะประสบความสำเร็จของคนทำคอนเทนต์ก็คือมีผู้ชมไม่มีอะไรจะประสบความสำเร็จของเพจที่ให้ความรู้ก็คือลูกศิษย์นะคะตัดสินใจลงคอร์สเรียนออนไลน์การที่มียอดเข้าคอร์สเยอะๆเนี่ยมันหมายความว่าคอร์สของเราดีแล้วลูกศิษย์เห็นคุณค่าในคอร์สที่เราทำก็ขอบคุณทุกคนที่เห็นคุณค่ารักตัวเองพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะทำสมาธิด้วยนะคนละหนึ่งนาทีมีศีลสมาธิปัญญาถึงพระนิพพานในอนาคตการใกล้นี้ทำบุญสร้างกุศลร่วมกันค่ะใครที่ยังไม่ได้ลงขันทำบุญนี้เชิญทำบุญได้เลยนะคะขอบคุณบัญชีกาแฟสำหรับคนที่เลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลนะขอบคุณมากๆเลยค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดแบงก์กรุงเทพค่ะก็เป็นเรื่องของน้ำใจเนาะที่อาจารย์เปิ้ลไลฟ์ฟรีทำคอนเทนต์ฟรีเนี่ยอยากจะให้น้ำใจอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลยินดีรับน้ำใจค่ะรวมถึงวันที่สี่กันยายนนี้เป็นการเขาเรียกว่าเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะทำบุญนะวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์เปิ้ลเองลูกศิษย์ท่านใดอยากจะให้ของขวัญให้ความรักอาจารย์เปิ้ลเชิญได้ที่บัญชีแบงก์กรุงเทพนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดอาจารย์เปิ้ลขนมเค้กน้ำใจความรักนะคะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด ปทิตตาวิเศษภากุลแบงก์กรุงเทพค่ะขอบพระคุณค่ะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะอ่าความเมตตาจนรู้สึกได้เลยโอ้ยขอบพระคุณนะคะพี่เสนกก็เป็นเอ่อเป็นศิษย์ที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์เปิ้ลเหมือนกันค่ะพี่พี่เสนกก็จะมีความแบบตึงๆหำๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพูดแทงๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความเป็น signature มากนะมันทำให้อาจารย์เปิ้ลประทับใจเนาะแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างมากนะเวลาทำอะไรทำใจใหญ่นะเทหมดหน้าตักเนาะอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคนอย่างพี่เสนกคนอย่างอาจารย์เปิ้ลแล้วก็พวกเราชาวสายสวรรค์เนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะแล้วก็ถึงคราวไม่มีเนี่ยก็มีถึงคราวเกือบไม่รอดก็รอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบุญใหญ่บารมีใหญ่ที่เราทำร่วมกันมาไงที่เราทำด้วยกันทุกวันทุกวันเนี่ยคิดดูอาจารย์เปิ้ลมารณรงค์ให้คนเฮ้ยต้องทำบุญนะอ่าต้องเอ่อทำบุญใหม่นะต้องทำนู่นทำนี่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่าใครฟังไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปปฏิบัติไหมแต่อาจารย์เปิ้ลน่ะมีหน้าที่ที่จะเปิดเผยความลับสวรรค์ในการสื่อสารทุกคนได้ทราบเนี่ยก็มีหน้าที่บอกบอกไปนะทำให้คนศรัทธาในความดี นะคะแล้วก็ไม่ได้มา center ตัวเองว่าวันนี้จะมีคนชมว่าสวยหรืออะไรไหมอาจารย์มันเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังน่ะมาฟังรับความรู้มาฟังรับพลังแล้วก็มารับมาฟังรับไอเดียดีด้วยเพราะว่าเรายังต้องเจอเรื่องอะไรบางอย่างอยู่เช่นเราเจอคนไม่มีมารยาทเจอคนชอบเปรียบเทียบเจอคนดูถูกยังเจอคนนินทายังเจอคนที่สร้างข้อมูลเท็จอ่ายังเจอคนที่หยาบที่แบบไม่เห็นความละเอียดอ่อนในใจเราถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะซาเขาเนาะแบบเออทำไมเธอไม่เห็นความดีที่ฉันทำทำไมเธอปฏิบัติกับฉันอย่างนี้อาจารย์เพื่อนจะพูดคำหนึ่งนะไม่ใช่คำหยาบนะพี่เสนพคือบางคนน่ะที่ทำอะไรบางอย่างกับเราเนาะบางทีมันเป็นเรื่องของสันดานนะคะสันดานเนี่ยไม่ใช่คำหยาบคายหมายความว่าพฤติกรรมลักษณะเนี้ยมันตามติดตัวเขามาหลายภพหลายชาติแหละแล้วในที่สุดเนี่ยเขาไม่สามารถจะปรุงแต่งด้านดีไปกว่านี้ได้เพราะเขาต้องทำสิ่งที่เขาทำแบบคุ้นชินที่เคยชินกับสิ่งเนี้ยแล้วมันก็ถ้าเราเข้าไปใกล้เขาเราก็อาจจะเจอเรื่องแย่ๆถ้าเราเข้าใกล้คนดีที่เขามีสันดานดีเขาก็เป็นสันดานดีอ่ะสันดานดีสันดานรวยสันดานเศรษฐีแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยอ่าเป็นคนที่ไม่มีจิตสำนึกอะไรเงี้ยเราเข้าเข้าเข้าใกล้เขากี่ทีอ่ะเขาก็ยังทำเหมือนเดิมอ่ะจนกว่าเราจะถอยออกมานะเรามาสร้างเขาเรียกนะสร้างนวัตกรรมใหม่ให้กับตัวเองในการที่จะมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครอาจารย์เปิ้ลว่าตรงนี้เก่งมากเราทุกคนเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นทิศทางไหนก็ได้นะเชื่อว่าคุณมีมันได้เชื่อว่าคุณควรได้มาเชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับเราพวกเราทุกคนตรงนี้ต่างก็ทำ Mission Impossible มาแล้วนะคือทำปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้จนคนหลายๆคนเนี่ยทึ่งจงทำภารกิจของเราต่อไปค่ะ Mission Impossible ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นี่คือโลกของเราโลกแห่งความเป็นไปได้ค่ะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะขอให้พวกเราทุกคนโชคดีมีความสุขสนุกสนานพบเจอแต่สิ่งที่ดีพบเจอแต่คนใจดีค่ะแล้ววันนี้เป็นวันโชคดีนะอย่าลืมทำบุญค่ะใช้บุญใหม่ที่ทำดันบุญเก่ามหาศาลร้อยล้านนะคะสองร้อยล้านออกมาในวันนี้นะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะขอบพระคุณปัจจัยนะคะทั้งกาแฟของขวัญวันเกิดอนุโมทนาบุญกับบุญบารมีที่ทำนะคะงานกฐินขอบพระคุณนะคะกับการไว้วางใจในการเข้าคอร์สเรียนออนไลน์นะคะกับอาจารย์เปิ้ลค่ะรักนะคะส่งรักส่งก่อนแล้วพบกันใหม่ Live หน้าใครชอบและอาจารย์เปิ้ลเขียนว่าติดตามตอนต่อไปค่ะแล้วก็ไป follow อาจารย์เปิ้ลทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะคะบ๊ายบาย